สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Yexayaeaja Channel จะนำเสนอข่าวนะคะ คนละครึ่งเฟส 3 นะคะ จากรัฐบาลนะคะ วันนี้รัฐบาลโอนเงินให้ในแอปเป๋าตังแล้วนะคะ คนละ 1,500 บาทนะคะ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมมาอัปเดตเป๋าตังกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยค่ะ มีอะไรเพิ่มมาในหน้าต่างการใช้งานนะคะ ก็จะมี ฟรีชุดตรวจโควิดให้นะคะ เพื่อนๆ ใครอยากจะตรวจโควิดนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ผ่านแอปเป๋าตังได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คลิกเข้ามาลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ไปสแกนบาร์โค้ดในสถานที่ใกล้เคียงนะคะ อย่างเช่นอนามัยใกล้ๆบ้านท่านนะคะ ก็จะมีชุดตรวจโควิดไว้แจกฟรีนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ไปรับชุดตรวจฟรีได้เลยค่ะ แต่ก็ลงทะเบียนก่อนนะคะ ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็คยอดเงินในแอปเป๋าตังก่อนนะคะ ที่จะไปสแกนซื้อสินค้าต่างๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้ก็มานำเสนอข่าวเป๋าตังล่าสุดนะคะ รัฐบาลจ่ายให้แล้วนะคะ 1,500 บาทนะคะ อย่าลืมเติมเงินก่อนใช้ด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ